เหลือมั้งไหม มีรุ่นไหนเหลือบ้างไหม LW06 มีป้ายมี 45 โลเนี่ยเหลือลูกเดียวแล้วแต่ว่า 90 โลมีไหม
เชอรี่หนึ่งลูก
มีเชอรี่อีกลูกหนึ่งโอเคเชอรี่ 90 โลค่ะพี่มันเป็นงานเอี้ยมเดทเอี้ยมกระโปรงนะลูกค้า เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเป็นเนื้อแบบเนื้อผ้าวูเนื้อผ้า หน้าหนาวใส่สวยอะ <laughs> นะมันเป็น feel อย่างนี้ใส่กับเสื้อยืดด้านในเสื้อคอเต่าด้านในสวยๆเลยค่ะตัวนี้ นะคะเดี๋ยวหนูจัดทรงให้ดูก่อนนะแม่นะ
อันนี้ตั้ง
มันเราขายอยู่29ใช่ไหมโอ้โห
2,900 ค่ะ
แม่ดูงานปัก เนี่ยจะเป็นเนื้อผ้า ผ้าวูนะคะลูกค้าเนื้อผ้าวูนะมันก็จะมีความหนาอยู่ในตัวพอสมควรเนี่ยทรงเอี้ยมแบบนี้นะคะพี่ 1,500 ที่ผ่านมามีคนรับแล้วค่ะพี่มีคนรับแล้วนะนะคะเดี๋ยวรอล็อตใหม่เปิดจองวันเสาร์นี้ได้ค่ะพี่ยืดดำชายไม่มีของเลยพี่จอยแขนยาวคอเต่ามีนะคะแค่คอเต่าผ้ายืดคอเต่าผ้าไหมพรมมีค่ะนะคะอ๋อหมายถึงมีของในสต็อกนะแม่นะ hood US ไม่มีของเลยตอนนี้จะมีแต่คอกลม oversize ลูกค้านี่อันนี้เขาจะเป็นซิปใช่ไหมเดี๋ยวหา รูดซิปก่อน อันนี้เนื้อดี 2,900 ใช่ปะ
ใช่จ้ะ 2,900
เหลืออยู่ลูกเดียวแล้วเนาะ
ใช่
2,750
2,750
ส่งฟรี 2,750 ส่งฟรี ให้เลยลูกสุดท้าย แม่แล้วงานสวยมาก หยิบมาได้ทุกตัวเลยนะ ลูกค้า หยิบมานี่คือไปได้ทุกตัวเลยนะน่ารัก ลายสก๊อตจะเยอะนะคะจะเป็น feel ลายสก๊อตเป็นผ้าวู คลาทรงสายเดี่ยวนะเดทปนเอียม นะคะนี่ซิปข้าง
อันนี้ใหม่ป้ายห้อยเลย
ใหม่ป้ายห้อยก็มาอันนี้งานฟูมาก เป็นใส่ยังไงเดี๋ยวหาก่อนนะหาแนวก่อน
ลอลิง33ค่ะ
รหัส CF ลอลิง33นะคะลูกค้าอันนี้จะเป็นแบบอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย น่ารักอ่ะใส่เป็นตัวลอยๆได้นะไก่กับยีนลูกค้าน่าจะอยู่ประมาณ100ตัวค่ะพี่ ประมาณให้นะประมาณ100ตัว นะคะ จาก 2,900 ไม่รวมส่งลูกสุดท้ายขอ 2,750 ส่งฟรี นะคะแม่ขอ 2,750 ส่งฟรีแล้วงานออกฉ่ำๆเลยลูกค้านี่ใหม่ป้ายห้อยเลยนะ ใหม่ป้ายห้อยเลยชื่อรายการเขาชื่อว่าเดทเอียมแฟชั่นนะคะพี่ เนี่ยงานมือหนึ่งแทบจะทั้งลูก สวยนะ 2750ส่งฟรีนะคะ ลูกสุดท้ายนะพี่อุ้ยกระดุมปิวหน้าไลท์เลยแม่อันนี้ไปตอกกระดุมใหม่เดี๋ยวเอากระดุมใส่ให้พี่เขาด้วยตอกได้ ตอกให้เรียบร้อย
ยังติดอยู่
<laughs> ตอกให้เรียบร้อย2750จาก 2,900 ค่ะลูกค้าส่งให้ฟรีด้วยนะปกติ29ไม่รวมค่าส่งนะคะลูกค้าเหลือแค่ลูกสุดท้ายแล้วพี่ เลยขออนุญาตลดราคาให้ล้างสต็อกกันนิดนึงนะคะ ล้างสต็อกกันนิดนึงใครจะรับพิมพ์
ลอลิง33ค่ะ
ลอลิง33ได้เลยค่ะลอลิง33ได้เลยแล้วก็มีลูก90โลด้วยนะลูกค้า นะคะลูก90โลราคาเท่าไหร่เชอรี่
90 โลราคา 5,500 ค่ะ
5,500แม่รุ่น90โลอ่ะ 5,500 หรือจะไปเอาเป็นรุ่น90โลก็ได้นะลูกค้าเพราะว่ามันจะได้ค่อนข้างเยอะได้เยอะขึ้นได้จำนวนขึ้นเผื่อใครแบบว่า45โลไม่พอแม่ มี90โลป้ายเชอรี่โรงงานเดียวกันนะงานออกเหมือนกันเลยนะคะลูกค้านี่45โล2750ส่งฟรีนะ ใครจะรับ พิมพ์ลอลิง33ได้เลยนะคะออกเดทออกเอี้ยมนะคะเป็นเนื้อผ้าวูนะแม่นะออกแนวผ้าวูแบบนี้ ลายสกอตจัดเต็มมาก ลายสกอตเยอะ เป็น feel แบบใส่เมืองนอกนี่มีเข็มขัดมาให้ด้วยนะคะลอลิง33นะคะลูกค้ารหัส CF นะลูกนี้ยังว่างนะ ลูกนี้ยังว่าง ซิปหน้าซิปหลัง feel งานวัยรุ่นผู้หญิงมาก นี่ เป็นอย่างเงี้ยน่ารัก คอเต่าผ้ายืดลูกเท่าไหร่คอเต่าผ้ายืด คอเต่าผ้ายืด29ค่ะพี่นะคะ2,900ถ้าคอเต่าตัว ไหมพรมจะอยู่ 3,500 นะคะ ผ้าไหมพรมจะราคาแรงกว่าแม่แต่ผ้ายืดอะได้จำนวนตัวเยอะนะไปลุ้นฮีทเทคไปอะไรเงี้ยได้เลยค่ะพี่ นะคะอุ้ยอันนี้มันมาจาก น่าจะเป็นมาจากเข็มขัดของสักตัวหนึ่งนะเนี่ยอันเนี้ย ใหม่ป้ายห้อย ป้ายห้อยจากตัวไหนสักตัวหนึ่งนี่ลูกค้าสวยนะเนื้อผ้าวูเหมาะเลยเหมาะกับพวกแบบว่า แนว winter กระโปรงเทนนิสกระโปรงวูนะคะโค้ทวูแล้วก็มีเอี้ยมตัวนี้ติดไปได้นะลูกค้า2750นะจาก 3,000 จาก 2,900 ส่งฟรีให้ KWE ยังไม่ครบเลยค่ะพี่ยังไม่ครบนะ KWE ยังไม่ครบขาดอีกตู้หนึ่งน่าจะลงพรุ่งนี้แหละน่าจะได้ลงพรุ่งนี้ นะคะหรือว่าไม่แน่ใจไม่พลอยไม่แน่ใจว่าบ่ายเนี่ยมีตู้อะไรมาลงแม่เดี๋ยวรอติดตามอีกทีนึงนะคะพี่ เป็นแม่เป็นพี่ตอนนี้เป็นกันหมดทุกอย่าง <laughs> เดี๋ยวแม่เดี๋ยวพี่นะคะพี่สาวจองเป็นตัวไหนมา เดี๋ยวเช็คให้ค่ะนะคะเดี๋ยวเช็คให้ว่ามาหรือยังนะ
อันนี้มันใส่
จองเป็นตัวไหนมาเดี๋ยวพลอยเช็คสต็อกให้เลยอุ้ยนี่รูดต้องรูดซิปนะสวย เป็นงานแบบใส่ซิปเป็นงานใส่ซิป อันนี้เป็นเกาะอกนะเลิศ <laughs> อันนี้ทรงเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนในชีอินที่กำลังฮิตกันตอนเนี้ย มีใครรับไหมแม่ตัวนี้ถ้ายังไม่มีเดี๋ยวพลอยผ่านไปสเวตเตอร์คอกลมกันนะคะ W25B 25B หรอแม่
เดี๋ยวหนูเช็คให้ค่ะ
เดี๋ยวหนูให้น้องเช็คให้นะว่าของมายัง แต่ A อ่ะ A ยังไม่มาเมื่อเช้าเพิ่งเช็คให้ลูกค้า
ยังพี่พลอยยังไม่มา
ยังไม่มายังไม่มาแม่ W เพราะว่าเมื่อเช้าเช็คตัวเฟอร์ A ยังไม่มาปกติมันจะชอบมาตู้เดียวกันถ้ามานะ ชอบมาตู้เดียวกัน นะคะ 25B เดี๋ยวรอตู้นะคะพี่ค่ะรอตู้ก่อนนะรอตู้ก่อนนะ เดี๋ยวน้องอัปเดตให้ <laughs> คอกลม oversize เดี๋ยวไปต่อให้ค่ะพี่เดี๋ยวไปต่อให้นะโอเคไหมตัวนี้เอี้ยมนะคะลูกค้า เอี้ยมนะเอี้ยมแฟชั่นนะอย่าลืมเอาไปถ่ายรูปให้พี่นะคะ ไปเลยนะลูกค้าเดี๋ยวไปต่อตัวคอกลม oversize กัน2750นะคะพี่ตามมา F กันได้ป่ะ404 XL 404 XL จ้ะ คอกลม oversize แล้วเหลือกี่ลูก
10ค่ะพี่พลอย
เหลือแค่10แล้วเหรอโอเค